สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์อ้นเสนคณะทำงานสภาเด็กเยาวชนจังหวัดอุทัยธานี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับแปดครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรกิจกำเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุทัยธานีครับ
ขอความรู้สึกและแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกพี่ ๆ มาถึงจุดจุดนี้
ครับความรู้สึกนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้รับคัดเลือกไป อบรมของ กรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนั่นเองครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุนและก็ได้ส่งเสริมพวกเรานะครับในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ไปอบรมของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ หรือกกตครับผม และก็จะนำมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดครับขอบคุณครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงรุ่นน้องหรือรุ่นพี่ต่อ ๆ ไปไหมคะ
อยากฝากน้องๆนะครับว่า ถ้าเรามีดีอะไรก็ใส่ให้มันเต็มที่นะครับ อย่าเก็บไว้คนเดียวเพราะคนอื่นจะไม่รู้ว่าเรามีดีอะไรครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ให้มาแสดงศักยภาพของตัวเองนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญพี่ๆน้องๆนะครับ มาเข้าอบรมต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เสพไม่ลอง
ต้องทำได้เฮ้
เฮ้